สบายดี สวัสดี วันนี้ก็พบพ้อกับช่องสาวขน ห้วยยางอีกแล้ว มื้อนี้สาวขนก็มาเฮ็ดเวียกเนาะ เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนดีเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้าย มื้อปลงเพิ่นเนาะ ปลงลงจากเฮือนหั้นแหละ ตอนนี้สาวขนก็จะอยู่แคมป์บ้านเนาะ สาวขนก็กำลังสิย่างเข้าไปเนาะ ย่างเข้าไปบ่อนอันนั้นหั้นแหละ บ่อนเฮือนดีหั้นแหละเนาะ สาวขนก็อยู่กลางทุ่งนา บรรยากาศดีดี ครึ้มๆ
สบายดีพี่น้อง
สาวแพร ตอนนี้เนาะ สาวขนก็ย่างมาฮอดในเฮือน แล้วก็ยังบ่ได้ไปเฮือนดีดอก ก็นั่งอยู่ในเฮือนสาวปิงเนาะ กินข้าวเนาะ ก็กินข้าวอยู่ในเฮือนสาวปิงหั้นแหละ เอาข้าวมายอ บ่อนเฮ็ดอยู่ครัวกินเนาะ นี่ก็บ่อนนึ่งข้าวนึ่งน้ำหั้นแหละ สาวขนก็หาก็เฮ็ดเวียกแล้วเนาะ เพิ่นก็สินั่งถ้าว่าตอนไปป่าหั้นแหละเนาะ อันนี้ก็ได้ คนก็สิหลาย เพราะว่าเอื้อยน้องเพิ่นก็มีหลายบ้านเนาะ ก็มา คนก็หลายพอสมควรเนาะ อยู่เทิงเฮือนก็หลาย คนก็สิถ่ายตอนบัดสาวขนไปป่าช้าพู้นแหละเนาะ ตอนนี้เนาะ เพิ่นก็กำลังสิไปป่าช้าแล้วเนาะ
ไปกะสิไปเฮือนละ
กำลังลงจากเฮือนเนาะ
จังซั่นกะ แล้วกะเหลือแต่คุณงามความดีฝากไว้ให้เอื้อยให้น้องให้ลูกให้หลานเฮาเด้อบาดนี้ เพราะว่าไปกะบ่มีวันกลับคือว่าแหละเนาะ ไปแล้ว
ไปป่าช้าเนาะ
ตอนนี้มันก็บ่ติไผติลาวติเพิ่นติต่อ ไปก็ได้เด้อ มีแต่ว่าฮักแพงกัน มีความสามัคคีกันเด้อ ระหว่างอ้ายเอื้อยน้องในตระกูลพ่อแม่เฮานี่แหละเนาะ ให้ฮักแพงกัน มีหยังก็เข้า เอา ไกลมานี่ก็ไคตอก
นี่ก็เป็นโลงศพเนาะ
ต่อกำปั้นไกลมา มานี่ไปเจ้าก็เห็นแล้วบัดนี้ เด้อ อาจจะบ่ใครไว้ไปแฮงเด้อ เพื่อลูกเพื่อหลานเด้อ มาจับมาบายใส่กันเนาะ พวกกันคนละไม้คนละมือ ไปเลยบัดนี้เนาะ เราก็ได้อำลาพาจากแล้ว ลูกหลานอ้ายเอื้อยน้องเด้อบัดนี้
ลงจากเฮือนแล้วเนาะ
แฮงแล้วบัดนี้
แล้วก็เพิ่น ตอนเพิ่นฮับคอนลงจากเฮือนเนาะ
ລາເບີດແລ້ວເนาะ
อันนี้ก็แม่นคอนลงจากเฮือนเนาะ เพิ่นก็เป็นแม่เฒ่าทองสาเนาะ ได้เสียชีวิต
เป็นเครื่องไปดังไปหยังก็ได้
นี่ก็เป็นจั่วเนาะ ลูกเพิ่นหั้นแหละ เอามาใส่รถเนาะ ไปป่าช้า คนมาส่งเพิ่นก็หลายพอสมควรเนาะ ญาติพี่น้องเพิ่นหั้นแหละ ก็บักหลายๆ เนาะ หนาวหนาว บรรยากาศก็ได้
แดดก็กำลังออก ພໍດີອຸ່ນໆ.
เป็นอากาศก็ได้เนาะ เป็นแบบครึ้มๆ เลย มีเสียงแบบนี้อีก โอ้ย เป็นเงาๆ เพิ่นก็จากไปเนาะ ไปเป็นนางฟ้าพู้นแหละ ขึ้นตอนครึ่งไปป่าช้าหั้นแหละเนาะ ลูกหลานเพิ่นก็หลายเนาะ บวชนำเพิ่นก็ได้ ตอนนี้ก็รถได้ออกไปป่าช้าแล้ว เฮาก็สิย่างไปนำหลังเพิ่นนี่แหละเนาะ
คันเพลงนี่คือว่าโอเค เปิดแล้วก็แบบน้ำตาไหล
คนก็หลายพอสมควรเนาะ ญาติพี่น้องเพิ่นหั้นแหละ หนทางก็เปื้อนเนาะ ฝนตก เฮาก็ย่างนำหลังเพิ่นนี่แหละเนาะ คนก็บักหลายๆ <laughs> เตะเครือเนาะ เกือบล้ม แม่ขาวก็หลายเนาะ ป่าช้าก็ไกลจากบ้านเติบเนาะ
เฮ้ยเขากินแล้วยา มีแต่ทงเป่าเด้นี่ตอน
นี่ของแท้เลย มันก็กินเจ้า เอาเฮ้ย เอามาแต่จะกินแทน
เขาเหยียบ
เอามากูเนี่ยกูเฮ็ดจังได
ดีป่ะ
แต่ชักแต่งดอก
กูเอานะ
บ่น้ำเขาจักกันนะ มาแต่จักกูเฮ็ดจังไดแหละ
เฮาก็สิย่างก็ช้าๆแหน่เนาะเพราะว่ารถเพิ่นก็ขับ คนย่างก็รถเนาะก็บ่แพ้รถหั้นแหละไวกว่าคนเนาะ
พวกย่างพวก เจื้อนชิดเจื้อนชกย่างเจื้อนขาย่าง
ถ้ามันสั่นๆสาวคนก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อ
จงไว้ให้กินเนี่ยเด้อ กูนี่แต่ละเทื่อ เอาไปใจฮ้อนมาสั่น นี่ขนมครับเก็บไปใส่ เก็บได้บักสันบ่ได้กินจักเทื่อ
หาเห็ดเพาะเนาะ
คันบ่ปืน
ป่าช้าก็ไกลป่าวิกมาอีกเนาะก็บักไกลๆย่างจนไหลแข้งพู้นแหละเนาะ
มึงไปทางข้างๆย่างไปนอน
เราก็สิหักเอาไม้เนาะ ตอนนี้ก็ฮอดป่าช้าแล้วเนาะ อันนี้คนต่อคิวเอาน้ำกินแล้วเนาะดีโด
ซื้อน้ำเด้อซื้อน้ำเด้อผู้สาว
ขอบใจเด้อ ผู้สาวแจกน้ำเนาะ
สองต้องมีสองคนต้องมีหลักฐานเงินเด้อ เงินกูมันจะ
ซอปปิ้งเพิ่นกำลังหักไม้เนาะหักพื้นแหละสาวแต่สาวคนหักแล้วแหละเนาะ แต่ละคนก็มีกำไม้เบิดทุกคนเนาะ คนก็หลายหลายเนาะ มาฮอดป่าช้าแล้วเนาะ เพิ่นก็แต่งข้าวแต่งน้ำให้ผู้ที่เสียชีวิตได้กินหั้นแหละเนาะ ตามฮีตคองประเพณีหั้นแหละเนาะ นี่ก็สิเป็นลูกหลานเพิ่นหั้นแหละเนาะ แต่งข้าวแต่งน้ำให้กินก็ได้
มันพอให้มันได้พี่น้องเด้อ อิงใส่สถานที่มันแคบ มันบ่
ป่าช้าเนาะ กะฮกๆ แน่หั้นแหละ
บ้านเฮาเลย บ้านเพิ่นเลยจังซี่แหล้ว บ่มีผู้ปกปักรักษา เอาเบิ่งพายได้แล้ว พาเปลี่ยนลมพัด แม่ขาวเขามานั่งที่ได้แม่ขาวนี่ บนผ้าเขียวๆ พี่น้อง เอาไปตัดเอาเลยนะ ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ เด้อ บ่ฟ้าวบ่ฮีบเด้อ ลมไหน ผิดพลาดมาแล้ว โอ้ ตายแล้ว ลมมันพอ มันอากาศมันเดือนนี้มันพอฝนสิตก ฮอดวันที่ 28 ก็
ตอนนี้เนาะ ยาคูเพิ่นก็วางธูปวางเทียนแล้วเนาะ
ให้ครูบาเพิ่นแล้วก่อน เนี่ย
เน้นบวชเก่า
ออกเลยก็ได้
บวชใหม่บัดนี้มา เข้ามาว่า แม่ขาวตามหลังเด้อลูกหลาน
ผู้ใดเฮ็ดตีนครูบาเด้อ ผู้ใดเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเฮ็ดตีนครูบาอาจารย์เท่านั้นเด้อ เพิ่นสิออกมาเด้อ
เน้นบวชใหม่ เน้นบวช เอาบวชใหม่ วางธูปเทียนไปแล้วจั่งแม่ขาวทีหลัง แล้วก็ต่อไปด้วยบรรดาญาติพี่น้องที่มาจากบ้านต่างๆ
จั่วก็ไหว้ธูปไหว้เทียนหั้นแหละเนาะ
ถือว่า
จั่วไหว้แล้ว แล้วก็เป็นแม่ขาวเนาะ
ที่สำคัญพี่น้องสละเวลา ใกล้สิหมดแล้วละ ขอขอบพระเดชพระคุณพี่น้องป้องปายทุกท่าน ทุกๆ บ้านทุกๆ คนที่สละเวลาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบอกขอบใจเนาะ ในนามตางหน้าเจ้าภาพ ก็ขอขอบพระเดชพระคุณกับทุกๆ ท่านทุกๆ บ้าน เอาแม่ขาววางต่อบัดนี้ เอาแม่ขาววางดอกไม้ธูปเทียน แม่ขาววางหมดแล้ว ต้องเชิญพี่น้องที่มาร่วมทุกๆ ท่าน
แล้วก็เด้อ แล้วก็เด้อ บอกเขาอย่าพาว่างเด้อ
แม่ขาววางแล้ว แล้วเฮาก็สิเข้าไปวางต่อเนาะ
ขอบคุณขอบใจกับพี่น้องต่อไปเฮาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากวาง อยากวางอยู่ที่พี่น้อง
ตอนนี้เนาะ สาวคนก็สิเข้าไปวางไม้ของสาวคนนี่แหละเนาะ ไปเกิดบ่อนดีเทิงสุขเด้อย่าเอ้ย ไปเกิดเป็นนางฟ้าอยู่สวรรค์พู้นแหละ
ปีใหม่กะ
สาวขนก็วางไม้แล้วแหละเนาะ
หลาย
ก็ใช้หน่วยงานบริหารเวียกกัน ผู้ใดวางแล้ว แล้วก็ค่อยหน่วยงานที่ได้ปฏิบัติตามหน้าที่เวียกงานได้
เจ้า มอบให้ทั้ง
ก็แล้วแหละเนาะ ก็สิได้พากันเมือบ้านพุ้นแหละเนาะ
มอบไม้ให้ทั้งเจ้าของเพิ่นบัดนี้
อยู่ไสก็ขอให้บุญค้ำนำชู
ก็จูดเพิ่นแน่เนาะตอนนี้เนาะ
อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บก็เจ้าอย่าได้ ความไข้ก็เจ้าอย่ามี ให้ลูกหลานให้มีอายุวรรณะสุขะพละ สร้างอยู่กระทำกิน ให้ได้บุญได้กุศล ส่งบุญส่งกุศลให้เจ้า เจ้าผู้ไปแล้วก็ไป ฮอดเวลานาที กฎเกณฑ์ธรรมชาติมาฮอดจอดถึงแล้วก็ได้
ตอนนี้เนาะ เฮาก็พากันย่างเมือแหละเนาะ สาวขนก็สิย่างนำหลังเขาหั้นแหละ คลิปนี้สาวขนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดสาวขนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวขนแหน่เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้หั้นแหละ คลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่า สบายดี สวัสดี